สบายดีจ้าทุกคน สบายดีเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้นะทุกคน จะมีแขกพิเศษมาหาสาวแพรเนาะ ว่าจะเป็นผู้ใดทุกคน ผู้บ่าวหล่อๆ มาหาแล้วทุกคน มาเคาะห้องแล้วทุกคน ไปเบิ่งกันเลยนะ ว่าจะหล่อขนาดไหนทุกคนนะคะ เซอร์ไพรส์นะ สาวแพรจะเซอร์ไพรส์ FC ทุกคนนะคะ มีหนุ่มหล่อมาเคาะประตู เคาะใหม่สิ นี่นะคะ เคาะปังปัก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 แล้ว เราก็ล็อกไว้อย่างดีนะทุกคนนะคะ หนุ่มหล่อ ทำไมหน้าเธอขาวจังเลย
สบายดีทุกคน
สบายดีจ้า สบายดี นี่นะคะ หนุ่มหล่อของสาวแพรนะทุกคนนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เว้าหยอกซื่อๆ จ้า ปิดประตูเบาๆ นะคะทุกคน เนื่องจากว่ามันดึกแล้วนะ อุ้ย น้องออนเอาดอกไม้มาฝากด้วย เอา โน่นโน่น เอาไปไหว้เลย เอาไปไหว้เลย เอาไปไหว้เลยจ้ะ เอาไปไหว้เลย
มันจะหอมแต่ตอนกลางคืน
โอเค ดอกอะหยังคือหอมแต่ตอนกลางคืน
โอ้โห
สบายดีเช่นเคยเด้อจ้ะ กลับมาพ้อกับน้องออนคือเก่าเด้อ อันนี้นั่งได้ เสื่อปูให้นั่ง
น้องออนมีหยังมา
น้องออนมีอะไรมาฝากพี่แพรวานะทุกคน มา เรามาลุยกันเลย เรามาดู ทำไมกลิ่นมันโชยมาแต่ไกลจัง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ทุกคนมาเบิ่งเลยว่าน้องบังออนได้หยังมาฝากพี่แพรวานะทุกคนเนาะ ผู้บ่าวบังออนได้หยังมาฝากเด้อจ้าเด้อ
โอ้ย ข้าวเหนียว
อะไร ได้ข้าวเหนียว น่าดีใจตรงไหน ข้าวเหนียวทุกคน โอ้ย เดือนหนึ่งมาหาเอื้อยเทื่อหนึ่ง ทั้งที่อยู่จำภูขี้ <laughs> อยู่จำดาว
โอ้ น้องออนกับจานเพิ่นหิวเนาะ ก็เลยเอา
ได้ข้าวเหนียวซื่อๆ ทุกคน ข้าวเหนียวยังแจ่วก็บ่มี ได้แต่ข้าวเหนียว อาโกย
กินข้าวไว้เกลือ
บ่ดีใจเด้อแนวนี้ เศร้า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  กลับกลับ เชิญเชิญ
ไล่
เชิญกลับไปเลย
บ่ได้เลย นี่
อะไรอีก มีอะไรอีก
แม่น อันนี้
มีอะไร โอ้ย มีการแอบแอบด้วยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยดูสิ เนี่ย ไม่ให้เราดูเลย
โอ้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  มันปัก มันปัก
อะไร
เออ เออ เออ
อะไร
มันกัดมือ
อะไรกัดมือ
มันกัดมือ
แม่นเอาแมงงอดขี้เข็บมาบ่จักพ่อแม่พี่น้อง
มันกัดมือทุกคน เอาเด้อเบิ่งเด้อทุกคน เบิ่งพร้อมๆ กันเด้อ โอ้ย ระวัง ระวังมันกินนะ โอ้ย โอ้ย มันสิลุก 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 มันสิ ยังบ่เบิด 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 โอ้ย ระวังมันกัดมือ ระวังมันนี่ได้ มันขนมันบ่เนี่ย ระวังถืกขา ระวังถืกขา
โอ้
นี่ทุกคน ยังบ่เบิด
โอ้โห กินขี้แตกขี้แตนไปเลยจ้า
เป็นไง แล้วว่ามันรุดได้
ว่าคือลายแต่เว้ย
เป็นเนื้อมันบ่งาม
สุกงามสุกขักเลยนี่เนาะ
เอาแม่นสุกค่ะ
โอ้ ขอบคุณน้องออนนะคะขอบคุณค่ะ
กินเอา บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
รักจังเลยค่ะ
ที่จริงก็อยากมาอัดคลิปคู่มือเนาะแต่บ่ว่าง
รักจังเลย
งานหลาย
รักจังเลยนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยไม่รัก ได้แต่ข้าวเหนียวบ่ฮักทุกคนนะคะ
เปลี่ยนเป็นทีละคนเลยทุกคน
รักจังเลยค่ะ
นี่แกะแกะเฮาสิมาแกะกันเลยทุกคน
ขอบคุณนะคะทุกคน FC นะคะทุกคนนะคะ ถ้าสะเพได้เงินจาก
เบิ่งนะทุกคน
YouTube ก่อนนะทุกคนนะจะได้เลี้ยงน้องออนนะคะทุกคนนะคะ โอ้โหแล้วเราจะกินยังไงหมดเนี่ย
โอ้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 ยมันกินเบิดก็ได้เห็นบ่ก็ได้
แล้วเราทำไงนะแกะแล้วนะเราจะแกะแล้วนะ
แกะก็เบิ่งนำติล่ะ
โอเคเลยจ้ะนะทุกคนจะแกะให้ดูนะจ้ะทุกคนนะเราก็มาแกะกันเลยนะ
แกะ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 อุ้
โอ้โห
ย
โอ้
บ่แตกบ่แตก
ย โอ้ย แซ่บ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 
โอ้ โอ้จิ้มจิ้มจิ้ม
ว้ายว้ายว้ายขอโทษน้องขอโทษพี่ขอโทษ
เอื้อยคอยทำลายจ้ะ
ไอ้ทุเรียนเนาะทุเรียน
แกะเลย แกะจังไดอ้อนนี่เขามาทำ
เขาเห็นนี่ให้เขาแล้วเบิ้งมีดก็มีเลย
อ้า โอ้ระวังมันถึก
ว้าว
นี่มีอีกอู้ลูกน้อยๆนี่มีลายเนาะ
อะไร
นี่ นี่จานมีบ่
มีเดี๋ยวเอาจานก่อน
เอาจานมา
นี่จ้าทุกคนสาวแพรก็ไปเอาจานไปเอาถ้วยมาใส่เนาะคือแบบว่าดีใจขนาดนั้นทุกคนดีใจมากๆเลยนะเพราะว่าน้องออนเพิ่นบ่ได้บอกเนาะว่าเพิ่นสิเอาทุเรียนมาฝากสาวแพรนะทุกคนมาหาสาวแพรเนาะ แบบก็บ่คิดว่าสิได้มาหามีทุเรียนนะทุกคนเพราะว่าแรกๆเพิ่นก็บอกว่าเอื้อยเดี๋ยวข้อยสิไปหาเด้อ ข้อยสิไปหาเพิ่นว่าไปถ่ายคลิปกันไปเว้ากันนี่ทุกคนสาวแพรก็เอาจานมาแล้วจ้าเนาะก็เอามาใส่คือแบบดีใจขนาดนะทุกคนต้องขอบคุณเนาะน้องออนหลายๆก็ฝากไปเป็นกำลังแรงใจให้น้องบังออน Channel นำเด้อจ้าเด้อน้องฮักของสาวแพรนะฮักที่สุดนะทุกคนคือแบบว่าสาวแพรกับน้องออนเนาะผ่านอุปสรรคเรื่องราวมานำกันหลายอย่างนะทุกคนเนาะเดี๋ยวอาจจะทยอยเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะว่ามีอิหยังถึงสิบ่แม่น เอื้อยน้องพ่อแม่เดียวกันทุกคนเนาะแต่ว่าเป็นญาติพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวรายละเอียดสาวแพรจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนนี่เราก็ทำการปอกทุเรียนกันนะทุกคนคือแบบว่า เพิ่นซื้อมาทั้งเบิดนี่คือ2โลนะทุกคนคือโลละถูกมากทุกคน โลละ50บาทคือแบบว่าคือมันลดราคาเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นอยากขายให้มันเบิดแบบสต็อกกันนะทุกคนเพราะว่า มันข้างทางอะทุกคนมันก็แบบมาเป็นรถหั้นนะคือกินแบบ คือแซ่บมากแซ่บเวอร์ทุกคนปัจจุบันนี้ตอนที่สาวแพรแบบว่าพากย์เสียงนะทุกคนนี่คือได้บักหลายมันนะ2โลเนาะคือบอกเลยว่าเจ็บคอ
เคยกินข้าวเหนียวทุกคน
แซ่บแซ่บจะไปเนาะ
ทำสิกินทุกคนเลย้
โอ นี่เลย ว้าว ปากสาวแพรเป็นยังไง ตลก อุ๊ย พอแล้ว เลิก เลิกทำตัวไร้สาระ
นี่ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวสี่ห่อทุกคน
กินกับข้าวเหนียวนะทุกคนนะ
ผู้ใดบ่เคยกินมาเด้อ
ขอชิมก่อนนะ ชิมคำแรก
คำแรกแหกหมาน ได้แฟนหล่อเขาว่า เป็นจั่งใด มันเละไปเนาะ ข้อยเอามันเละไป
หวานมาก มันต้องกินกับข้าวเหนียวถูกแล้ว
ป้อน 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 มันเละ แต่ว่าทุเรียนอันนี้เม็ดมันสิใหญ่ ทุเรียนอันนี้
ทุเรียนอะไรอะ ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าเม็ดใหญ่มาก
ทุเรียนอันนี้เม็ดมันสิใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง ใส่ถุง
ไหนขอข้าวเหนียวสิ กินกับข้าวเหนียว อร่อยเนาะ
แซ่บ ผู้ใดบ่เคยกินแซ่บ แต่ข้อยสิกิน
คือกินแบบบ่สนใจไผเลยนะทุกคน คือกินแบบ โอ้โห กินแบบอร่อยอร่อยมาก ทั้งที่ตอนที่สาวแพรกินอยู่นะทุกคน คือ 4 ทุ่มครึ่งแล้วจ้า 4 ทุ่มครึ่งทุกคน เพราะว่าน้องบังออนเพิ่นเลิกงาน 4 ทุ่มเนาะ เพิ่นแล้วเวียกนะทุกคน เพิ่นก็เลยมาหาเนาะ พอดีพากันนั่งเว้ากันหยังเรียบร้อย ก็พอดีปอกทุเรียนแล้วเกือบ 4 ทุ่มครึ่งทุกคน นั่งกินกันนะ คือแบบ โอ้โห กินแบบบ่สนใจหุ่นเลยจ้า กินแบบ อื้อหือ แพรวา เธอกินไม่สุภาพมากเลยนะทุกคน สาวแพรเพิ่งจะเห็นสภาพการกินของตัวเองนะทุกคน คือแบบว่า คือมันแซ่บอะทุกคน คือแบบ <laughs> ถึงขั้นเลียศอกมันซะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง น้องก็มาหาเนาะ มาหาแล้วก็เอาของที่มักที่ชอบมาฝากเด้อจ้าเด้อเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ จั่งใดสาวแพรก็ขอฝากอีกหนึ่งกำลังใจเด้อจ้ะ เข้าไปกดติดตามช่องน้องบังออน Channel นำเด้อจ้าเด้อเนาะ เฮ็ดตั้งแต่ดนแล้วทุกคน ผู้ติดตามยังบ่ทันได้ถึงพันนะ ก็ขอให้สู้ๆ เนาะ
แม่นจ้ะเนาะ
นี่นะคะ อร่อยเวอร์
นี่กินกับข้าวเหนียวนี่กันแบบนี้
ข้าวเหนียวมันนุ่มอ่ะ
ทุกคนเฮ็ดจั่งซี้เนาะ สิมาเฮ็ดจั่งซี้ บายข้าวเหนียวนะ แม่นจั่งซี้ ครับ
ครั้งแรกในชีวิตนะ กินทุเรียนข้าวเหนียว
แบบว่าเอาข้าวเหนียวบายนะ มากินแบบนั้นทุกคน
ครั้งแรกในชีวิตทุกคน กินข้าวเรียนกับข้าวเหนียว
เป็นผู้บ่เคยกิน
เออ ครั้งแรกในชีวิตกินข้าวเรียนกับข้าวเหนียว
ข้าวเรียน
กินข้าวเรียนกับทุเรียน <laughs> กินข้าวเหนียวกับทุเรียน
เออ ถูกแล้ว
เออ ถูกแล้ว
แน่นอน หวานอ่ะ ผู้ใดเป็นโรคน้ำตาลมันสิหลายทุเรียนเขาว่า แต่ว่าอ่อนมักที่สุด กับเอื้อยแพรว่าอันนี้เนาะมักที่สุดทุเรียน ข้าวเหนียว
จองได้นะทุกคน
ข้าวเหนียวนุ่มๆ หวาน
ข้าวเหนียว
ทุเรียนก็โอเค กำลังแบบบ่เละ บางคนก็บ่มักกินเละ แต่ข้อยพอดีกินกับข้าวเหนียว
โอ้โห คือกินไปหลายลูกแล้วอะ กินจริง
ๆ กินเลย
กินแบบว่าหลั่งไหลเลย แล้วคืนนี้จะนอนได้ไหมอะ
คันบ่กินมื้อนี้คือมื้ออื่นนะกินบ่ได้
ร้อนใน
บ่แม่น มันสิเละอะ
คุณก็เอาแต่ลูกเล็กๆ อะ โอ้จ้ะ โชคดีที่รับได้ทุกคน เกือบไม่ได้กิน
ใช่ค่ะ กินผู้เดียวมันก็บ่ม่วนเนาะ มีเอื้อยอยู่นำ โอ้ โชคดีขนาดอยู่ใกล้ๆ
โชคดีเนาะ ที่เรามาอยู่ด้วยกันเนาะ
แบ่งกันกินทุกคน
สาวแพรโชคดีขนาดทุกคนเนาะ ที่ได้มาอยู่นี่เนาะ ตอนแรกก็เกือบบ่โชคดีเนาะ เพราะว่าเจ้านายปฏิเสธเนาะ โอเคเด้อจ้าเด้อ คลิปในการกินทุเรียนกับข้าวเหนียวครั้งแรกในชีวิตของสาวแพรเนาะทุกคน แล้วก็น้องบังอรมาเซอร์ไพรส์เนาะ กะขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อ ผิดพลาดประการใดกะ
ขอโทษ
ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะจบคลิปขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หมู่เฮาสองคนนะทุกคน และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องน้องบังอร Channel นะทุกคนเนาะ ขอฝากเป็นกำลังแฮงใจแหน่เด้อจ้าเด้อ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามสาวแพรนะทุกคน ตั้ง 6,000 กว่าคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย